สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวง คลิปแรนดอมคลิปนี้เราก็จะมา ส่องกรรม ที่ศัตรูของคุณ เคยสร้างวิบากกรรมเอาไว้นะคะอาจจะสร้างไว้กับคุณหรือว่าคนอื่นๆก็ได้ วันนี้ก็ตรงกับวันจันทร์ที่ 24 เดือนพฤศจิกายน ปี 2568 ส่องกรรม วิบากกรรมใด ที่ศัตรูที่เคยคิดร้ายทำลายคุณ เขา กำลังจะได้รับผลกรรม ติดจรวดอย่างรวดเร็วนะคะ อาจจะเป็นทั้งกรรมเก่าแล้วก็กรรมใหม่นะเดี๋ยวเรามาดูกัน วิบากกรรมใด ที่จะเกิดขึ้นกับศัตรูของคุณ ลัคนาราศีที่โดดเด่น Cancer ราศีกรกฎธาตุน้ำ เทรัส ราศีพฤษภธาตุดิน มาราศีเมษราศีพิจิก Scorpio ราศีพิจิกธาตุน้ำ Mercury คนเกิดวันพุธธาตุน้ำ Capricorn ราศีมังกรธาตุดิน เนปจูนธาตุดินพฤษภกรมกร Aries ราศีเมษธาตุไฟตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณมี 4 15 2 10 17 21 1 แล้วก็ 8 เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ ว่าคุณได้รับผลกระทบ จากการสร้างเวรสร้างกรรมของศัตรูของคุณอย่างไรพลังงานของคุณณตอนนี้เป็นอย่างไร คุณได้รับผลกระทบ จากการสร้างเวรสร้างกรรมของศัตรู ของคุณอย่างไร พลังงานของคุณณตอนนี้เป็นอย่างไร นึกถึงศัตรูนึกถึงใบหน้าของศัตรูนะ แรนดอมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะก็จะมีพลังงานที่โดดเด่นเข้ามา เหมือนการที่ตัวของคุณเนี่ย ได้รับผลกระทบของการกระทำจากศัตรูแล้วคุณ ได้รับโอกาสใหม่ๆได้เจอช่องทางในการทำมาหากินใหม่ มีความโชคดีในเรื่องของการเงิน มีโอกาสในเรื่องของการเงินหรือว่าการงาน ชีวิตมองเห็นช่องทางที่มั่นคงมากขึ้น และตัวของคุณเอง มีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐี หรือว่ามั่งคั่งร่ำรวย ตัวของคุณมีความรู้สึกเสียอกเสียใจหรือว่าทุกอกทุกใจ จากเหตุการณ์สถานการณ์ ที่ศัตรูได้กระทำกับคุณ พลังงานของคุณตอนนี้เวลานี้ อาจจะใส่เสื้อสีเขียว ชุดฟอร์มสีเขียว หรือว่ามีอะไรเขียวๆในตัวของคุณเนี่ยแหละ ความทุกข์หรือว่าปัญหาต่างๆที่ศัตรู กระทำกับคุณแล้วก็ส่งผล ในด้านของจิตใจ ในด้านของการเงินของคุณ ทำให้คุณเดือดร้อน บางคนบางท่าน อาจจะคิดอยากจะเปลี่ยนงานออกงานย้ายงาน แต่ บางคนบางท่าน กลับ กลายเป็นคนที่มีจิตใจเข้มแข็งมากขึ้นและอดทนมากขึ้น ทำให้ตัวของคุณเนี่ยเหมือนกับว่าพยายามที่จะเรียนรู้ ในเรื่องของการสร้างอาชีพสร้างรายได้มากขึ้น คุณทำตัวเองให้รวยมากขึ้น คุณทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น คุณเปิด <coughs> โลกทัศน์ ในความคิดในความรู้สึกมากขึ้น คุณอยากมีความมั่นคงมากขึ้น คุณวางแผนชีวิตของตัวเองมากขึ้น และคุณก็ กลายเป็นคนขยันมากขึ้น ศัตรูทำให้ตัวของคุณเหมือนกับ คิดที่อยากจะ ทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ศัตรู เหมือนยอมแพ้คุณอะ ถ้าหากว่าศัตรูเคยดูถูกคุณเกี่ยวกับในเรื่องของการเงิน หรือว่าความรู้ความสามารถ คุณอยากจะเป็นคนที่เก่งขึ้น คุณอยากจะเป็นคนที่รวยขึ้น คุณอยากจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น นี่คือพลังงานของศัตรูที่เปลี่ยนแปลง ความคิดความรู้สึกของคุณณตอนนี้เวลานี้ ซึ่งคุณมีความรู้สึกว่ามันน่าที่จะ ทำให้ตัวของคุณ ได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากกว่าการมานั่งเสียอกเสียใจ หรือว่าทุกอกทุกใจ คือคุณไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ต่อคำดูถูกคำเหยียดหยาม หรือว่าไม่ยอมแพ้ต่อการกระทำคำพูดของศัตรู ถ้าเขาดูถูกคุณว่าคุณ มีปัญหาการเงินจน ไม่มีความมั่นคงในชีวิต กระจอกอะไรเงี้ยนะคะ คุณจะทำให้ตัวเองร่ำรวย คุณจะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จ คุณจะเอาคำดูถูก แล้วก็คำเหยียดหยามของศัตรูมาเป็นแรงผลักดัน ในการพัฒนาตัวเอง ในการสร้างความมั่นคง ในการสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเอง คุณเรียนรู้ ถึงสภาวะ สถานการณ์เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับคุณ แม้จะทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจเสียใจ แต่คุณก็ไม่ยอมแพ้ และก็ไม่ยอม เป็นไปตามคำดูถูกคำเหยียดหยามของศัตรูแน่นอน นี่คือพลังงานของคุณ คุณต้องการได้รับชัยชนะ คุณต้องการความสำเร็จ ฉะนั้น คำพูดการกระทำของศัตรู ทำให้คุณลุกขึ้นมาสู้และเปลี่ยนแปลงตัวเอง นี่คือพลังงานของคุณนะคะ ฉะนั้นก็มองว่า กรรม ทางวาจาของศัตรู กรรมจากการกระทำของศัตรู ศัตรูคนนี้เขาจะได้รับผลกรรมอย่างไร ในสิ่งที่เขาดูถูก เหยียดหยามคุณ ชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร ทุกการกระทำ มีผลของกรรมเสมอนะคะ ขอให้ทุกคนเชื่อในกฎแห่งกรรม กรรมติดจรวดนะคะ ยิ่งดาวพฤหัสบดี มีการโคจร เดินหน้าอย่างรวดเร็ว ยิ่งส่งผลทำให้ เรื่องราวบางอย่างบางเรื่องปรากฏขึ้นมาอย่างรวดเร็วแน่นอน ช่วงนี้ใครทำกรรมอะไรไว้นะกรรมติดจรวดนะจ๊ะ ขอดูพลังงานของศัตรูหน่อยเขา เป็นคนยังไง เขามีนิสัยยังไง พฤติกรรมของเขา กับสังคมที่เขาอยู่ กับคนรอบตัวของเขากับการกระทำ คำพูด ที่เขาแสดงออกต่อคนอื่น เขามีภาพลักษณ์ยังไงในสายตาของคนอื่น ภาพลักษณ์นะคะทุกคนไม่เกี่ยวกับสอดอนะ ภาพลักษณ์คือการสร้างภาพขึ้นมา ภาพลักษณ์ของศัตรูของคุณดูเป็นคนเก็บเนื้อเก็บตัว เป็นคนไม่ยุ่งไม่สุงสิงกับใคร เป็นคนใช้ชีวิตประหยัด มัธยัสถ์ เป็นคนวางแผนชีวิตดี อาจจะเป็นคนที่มี ค่าใช้จ่ายเยอะ หรือว่าอาจจะมีรายได้หลายๆช่องทางได้ด้วย ก็เลยเป็นสาเหตุปัจจัยที่ทำให้ศัตรูของคุณเนี่ย เหมือนพยายามที่จะ ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคนที่เขารักเพื่อครอบครัวของเขา ดูเหมือนเป็นคนดีนะ ดูเหมือนใช้ชีวิตที่แบบค่อนข้างที่จะใส่ใจดูแลคนในครอบครัวมากๆ แต่ชีวิตของเขาเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันอย่างรวดเร็ว เขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่ออนาคตที่สดใสของเขา เป็นคนขยัน เป็นคนมีความอดทน เป็นคนรักครอบครัว เป็นคนรักพ่อรักแม่รักลูก หรือว่าใส่ใจดูแลคนใกล้ตัวมากๆ และเป็นคนน่ารักอัธยาศัยดีกับผู้คนที่ได้พบเห็น แถมยังเป็นคนที่มีความอดทน เป็นนักรบ เป็นนักสู้ แต่เขาก็เหมือนกับว่า ตัวของเขาเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องราวส่วนตัว เกี่ยวกับคนในครอบครัวของเขา เกี่ยวกับคนรักของเขา ซึ่งไม่สามารถที่จะ คือมันอาจจะเป็นวิบากกรรมอะ คือทำดีแค่ไหนก็อาจจะไม่ได้รับคำชื่นชม หรือว่าทำดีให้ตายยังไงก็อาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือหรือว่ายกยอปอปั้นอะไร เหมือนเขาเกิดมาเพื่อชดใช้วิบากกรรมบางอย่าง ความรู้ความสามารถที่เขามี สิ่งที่เขามีเนี่ย The Magician มันกลับหัว มันเป็นพลังงานของคนที่มีความรู้ความสามารถ แต่เหมือนถูกปิดวาจาก็ได้ หรือว่าน้ำท่วมปากก็ได้ คือไม่พูดความจริงอ่ะ เป็นคนที่พูดอะไรที่มันตรงกันข้าม แล้วก็อาจจะทำให้คนอื่นไม่ค่อยเชื่อถือในด้านของคำพูดของเขาด้วย ชีวิตครอบครัวไม่ได้มีความมั่นคง ไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบ ความดีของเขา เหมือนเขามีกรรมเก่า วิบากกรรมเก่าที่ต้องชดใช้ ฉะนั้นศัตรูของคุณเนี่ย คือสำหรับครอบครัวของเขา สำหรับคนใกล้ตัวของเขา สำหรับพ่อแม่ญาติพี่น้องจะมองไม่เห็นความดีของเขา แต่คนอื่นอาจจะเห็น ว่าเขาเป็นคนดี เป็นคนขยัน เป็นคนน่ารัก เป็นคนอัธยาศัยดี เป็นคนรักครอบครัว เฉพาะสายตาคนอื่น แต่คนใกล้ตัวกลับไม่ชื่นชม ไม่ชื่นชอบ ในสิ่งที่เขาเป็นอยู่ นี่คือกรรม มันคือกรรมในความคิดความรู้สึกของเขา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าศัตรูของคุณเนี่ยนะ คนที่คิดร้ายทำลายคุณเขาจะได้รับผลกรรมอะไร อันนี้อนาคต อันนี้ ความคิดความรู้สึก และกรรมที่เขาจะได้เจอ 6 ดาบ เขาจะต้องระหกระเหินเล่ร่อนเดินทาง มองหา เหมือนเดินตามความฝัน หรือว่าวิ่งตามความฝันก็ได้ ในรูปแบบของการที่ทุลักทุเลอ่ะ คือความฝันเดิมๆ ความฝันเก่าๆเนี่ย ไม่สามารถที่จะสรรสร้างขึ้นมาได้ แต่ก็มีความฝันใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆก็ได้ หรือว่าตัวของเขาเองอาจจะมีในเรื่องของค่าใช้จ่าย ที่เขาจะต้องรับผิดชอบ เกี่ยวกับครอบครัวของเขา เกี่ยวกับความมั่นคงของเขา จึงทำให้เขาต้องขยันและก็อยู่ในเซฟโซน เขาจะใช้ความรู้ความสามารถของเขาในเรื่องของการทำมาหากินสร้างรายได้ เพื่ออนาคตที่สดใสของเขา เขามีปมในอดีต ที่ทำให้เขามีความรู้สึกเหมือน แม้เขาจะประสบความสำเร็จมากแค่ไหนก็ตาม แต่มันก็ไม่สามารถเดินไปสู่เป้าหมาย หรือว่าเดินไปสู่ความฝันของเขาได้ ไม่ว่าเขาจะมีรายได้มากมายแค่ไหนก็ตาม ไม่ว่าเขาจะมีเงินมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่เขาก็ยังใช้ชีวิตสมถะเรียบง่าย เพราะว่าเขากลัวว่าเขาจะประสบพบเจอปัญหาลำบากในเรื่องของการเงิน เขาเคยมีปัญหาในเรื่องของการเงินมากๆ จึงทำให้เขากลายเป็นคนที่ประหยัด และก็ระวังในการใช้จ่าย ศัตรูของคุณเหมือนเขาจะได้รับโอกาสดีๆในชีวิตบ่อยครั้ง อาจจะเป็นในเรื่องของการงาน หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง หรือว่าได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ คือเหมือนเขาได้รับโอกาสดีๆนะ แต่ว่ามันคือหน้าที่เพิ่มขึ้นอะ ได้รับเหมือนกับว่าได้รับคำชื่นชม ได้รับการยกย่องสรรเสริญนะ มอบหมายหน้าที่เพิ่มขึ้น แต่เงินเท่าเดิมนะ เป็นเหมือนกับว่าคือทำงานเยอะ แต่ได้เงินน้อยเท่าเดิม หรือว่าได้เงินน้อยกว่าเดิมก็ได้ เหมือนต้องทุ่มเทเพื่อตำแหน่งหน้าที่การงาน แต่ผลงานไม่มี ทำดีไม่มีใครเห็น ก็อาจจะมาจากการที่เขาเนี่ย เคยกลั่นแกล้งคุณไว้ในสถานที่ทำงานก็ได้ คือทำงานหนัก ทำงานทำให้บริษัทมั่งคั่งร่ำรวย ทำงานให้ผู้หลักผู้ใหญ่ตำแหน่งใหญ่โตได้หน้าได้ตา แต่ตัวเขาเองกลับเหนื่อยแล้วก็ลำบาก อยู่คนเดียว ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น ผลงาน อาจจะชื่นชมนะ แต่ก็ไม่ปรับเงินเดือนขึ้นให้ ไม่ให้ค่าตำแหน่ง เหมือนถูกหลอกใช้อ่ะ ศัตรูของคุณอ่ะ แล้วก็เจอวิบากกรรมอะไรอีก เหมือนตัวของเขาเนี่ย น่าที่จะรับรู้เรื่องราวอะไรบางอย่าง กับเพื่อน กับสังคม หรือว่ามีคนมานินทาให้เขาฟัง มีคนมาพูด เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำ นินทาเขา ใส่ร้ายป้ายสีเขาในเรื่องของความผิดพลาด ในเรื่องของการงาน ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ เพ่งเล็ง พฤติกรรมของเขา ณ ตอนนี้เวลานี้ คือไม่รู้ว่าเขาทำผิดพลาดจริงหรือเปล่า แต่รู้สึกว่าเขาถูกเพื่อน ถูกสังคม ถูกผู้หลักผู้ใหญ่ เพ่งเล็ง ดูผลงานของเขา ดู ตำแหน่งหน้าที่การงานของเขา แล้วก็ เหมือนกับกำลังจะหาข้อผิดพลาด บางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะ ไม่ให้เขาได้เติบโตในตำแหน่งหน้าที่การงาน เหมือนโดนขัดขวาง เหมือนโดน เลื่อยขาเก้าอี้ อะไรแบบเนี้ย ทำดีก็ไม่ได้ดี ไม่มีความ เห็นไหมนะคะ คือเขาเป็นเหมือนกับ คือเขารู้นะ ว่ามีคนจับจ้องจับผิดดูชีวิตของเขา และเขาไม่มีทางที่จะประสบความสำเร็จได้ เพราะว่ามีศัตรูที่อยู่รอบๆตัวเขา ไม่มีใครชื่นชอบชื่นชมในความรู้ความสามารถของเขา แต่เขาก็พยายามที่จะ เหมือนสู้อะนะคะ เหมือนทำดีสู้อะไรเงี้ย แล้วเขาคิดจะทำอะไรอีก สำนึกไหม เขาคิดจะทำให้ผู้คนเหล่านั้นเนี่ย เหมือนกับเข้าใจหรือว่าเห็นความจริง บางสิ่งบางอย่าง ที่ถ้าแบบว่าตัวของเขา ถ้าไม่มีเขาอยู่ นะคะ ถ้าไม่มีเขาอยู่ในสถานที่อย่างนั้น ถ้าไม่มีเขาทำงาน ถ้าไม่มีเขาเป็นหัวหน้า ทุกสิ่งทุกอย่างจะขับเคลื่อนไปไม่ได้ หรือว่าถ้าแบบไม่มีเขาคุมอะไรเงี้ย เขาจะทำให้คนอื่นเห็นถึงความดีของเขาให้ได้ เขาพยายามที่จะทำดี หรือว่าพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงความคิด เปลี่ยนแปลงทัศนคติของคนที่คิดร้ายทำร้ายเขา คือเขาเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองอะ ในการที่แบบคือฉันทำดีนะ ฉันต้องได้ดีสิ อารมณ์นี้ นี่คือสิ่งที่เขาได้เจอ มันเหมือนกับว่าเหมือนตัวของคุณเนี่ย เวลาที่คุณทำดีแล้วคุณก็ถูกศัตรูขัดขวาง ในเรื่องของความเจริญก้าวหน้า ในเรื่องของความสำเร็จ เขาก็โดนเหมือนกัน ในตำแหน่งหน้าที่การงาน เขาจะพยายามที่จะแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่าเขาเป็นคนดี และเขาจะเหมือนกับพูดหรือว่าทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้ผู้คน หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เชื่อมั่นในตัวเขา เหมือนศัตรูของคุณเนี่ย เขาอาจจะพยายามที่จะแสดงออก หรือว่าพูด หรือว่าทำ อาจจะพยายามทำดี อาจจะพยายามที่จะสวดมนต์ อาจจะพยายามที่จะเข้าวัด อาจจะพยายามที่จะแสดงออกถึงความดีทุกรูปแบบในการที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา คือเหมือนจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจอะ เป็นคนดีมากๆ ตอนนี้เวลานี้เหมือนเชื่อในความดีละ เหมือนอยากจะมีชีวิตที่สมบูรณ์แบบ เหมือนอยากจะมีชีวิตที่มีความสุข เหมือนอยากกลับเนื้อกลับตัวกลับใจอะ และศัตรูของคุณ เหมือนเขามีทางเลือก มีโอกาสเข้ามาในชีวิต เหมือนทางเลือกหรือว่าโอกาสนั้น มันจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาให้มีความมั่นคง และมีความสำเร็จ ถ้าเขาเลือกผิด ชีวิตเขาอาจจะตกต่ำ แต่ถ้าเขาเลือกถูก หรือว่าทำถูก ชีวิตเขาก็จะมีแต่ความมั่นคง และมีความสุข และมีความสำเร็จ นี่คือสิ่งที่เขาคิด เขาอยู่ในช่วงของการที่ชั่งน้ำหนัก หรือว่ากำลังจะคิดทบทวน ถึงการตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขา ว่าเขาจะทำอะไรดี ดูซิทางเลือกอะไรอะทางเลือกในการเริ่มต้นใหม่ ศัตรูของคุณคิดอยากจะเริ่มต้นใหม่ เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ หรือว่าคิดใหม่ทำใหม่ในชีวิตของเขา อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ เมื่อเขาเลือกสิ่งนั้นแล้วนะ และเรามาดูกันว่าอนาคตศัตรูของคุณเขาจะเป็นอย่างไร The Lover 7 ดาบ เป็นพลังงานของคนที่ได้รับความรักได้รับความเมตตา ด้วยการกระทำคำพูดของเขา ที่เขาน่าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อที่จะ เปลี่ยนให้ ผู้คนสังคมที่อยู่รอบๆตัวเขาเนี่ย หันมารัก หันมาสนใจเขา เป็นพลังงานของการที่สร้างความรัก สร้างความเมตตา ให้ผู้คน หันมาสงสาร หันมาเห็นอกเห็นใจเขา ศัตรูจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิดทัศนคติ ที่เขายอมไม่ได้ที่ตัวของเขาเองเนี่ยเหมือนกับ อาจจะถูกผู้หลักผู้ใหญ่เกลียดชัง แต่เขาจะยอมทำทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อที่จะเปลี่ยนความคิดของผู้คน นะอาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าสังคมหรือว่าหัวหน้างาน ให้หันกลับมาชื่นชอบชื่นชม ในสิ่งที่เขาทำ เหมือนเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เห็นไหมมีการเดทมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดูดีนะเปลี่ยนภาพลักษณ์นะทำตัวทำนิสัยน่ารักมากขึ้น นะคะแล้วก็เหมือนกับว่ายอมรับผิดทุกอย่างนะคะทำผิดอะไรคือยอมรับทุกอย่างเลยอ๋อฉันเป็นคนไม่ดีนะเดี๋ยวฉันจะปรับปรุงเนื้อตัวเองฉันจะเปลี่ยนนิสัยของตัวเองแล้วก็เข้าหาคนอื่นอ่อนน้อมถ่อมตน นะคะก็อาจจะทำให้ตัวของศัตรูของคุณเนี่ยกลับมาเป็นที่ชื่นชอบ ในสังคมผู้คนมากมายหรือว่าได้รับการยอมรับหรือว่าได้รับการช่วยเหลือหรือว่าได้รับการเห็นอกเห็นใจ จากผู้คนคือเขาจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอ่ะเหมือนเขาสำนึกผิด นะคะในสิ่งที่เขาทำ และพลังงานของศัตรูของคุณ แม้ ความมั่นคงความสำเร็จอาชีพการงานของเขา เหมือนกับว่ามันอาจจะไม่เหมือนเดิมอ่ะ เขาก็ต้องสร้างขึ้นมาใหม่ นะสร้างชื่อเสียงขึ้นมาใหม่ สร้างความมั่นคงขึ้นมาใหม่สร้างครอบครัวขึ้นมาใหม่ คือเขาเหมือนกับว่า จะไม่ยอม ถูก เพื่อนสังคม นะที่ดูถูกเหยียดหยามเขานะเหมือนเมื่อครั้งในอดีตเนี่ยว่าเขาเป็นคนแบบนี้ เขาทำให้ชีวิตของเขาไม่มั่นคงเองเป็นเพราะพฤติกรรมของเขาเองแต่เขาจะยอมรับ แต่เขาเหมือนกับว่าคือเขาอาจจะเปลี่ยนให้คนเหล่านั้นอะมาเห็นสิ่งใหม่ มาเห็นสิ่งที่เขาทำใหม่ๆแล้วก็ยอมรับในตัวของเขาให้ได้นี่คือการที่ศัตรูของคุณเหมือนกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดีในที่สุด นะหรือว่าแสดงออกในด้านดีๆมากกว่าเดิมนะคะเหมือนเขายอมรับในเรื่องของสิ่งที่เขาเคยทำสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดนะคะความล้มเหลวในชีวิตที่เกิดขึ้นกับเขาทำให้เขาคิดอยากจะเปลี่ยนนิสัย นะคะเปลี่ยนพฤติกรรมของเขานั่นเองนะคะก็เหมือนกับว่า การที่คือคนเราก็ไม่ได้เหมือนกับว่าอยากจะเป็นคนไม่ดีไปตลอดชีวิต ฉะนั้นเมื่อเขาเจอวิบากกรรม ก็ส่งผลทำให้ศัตรูของคุณเนี่ยได้เรียนรู้ถึงเหตุการณ์สถานการณ์บางสิ่งบางอย่าง แล้วก็เปลี่ยนพฤติกรรม เปลี่ยนชีวิตของตัวเองให้ดีมากขึ้นนะคะ ไม่มีใครทนทุกข์ทนทรมานอยู่กับปัญหา ทุกอย่างทุกเรื่องนะไปตลอดชีวิตเนาะก็ถือว่าการที่เขาสร้างวิบากกรรมไว้กับคุณก็ทำให้ตัวของเขาเนี่ย เหมือนคิดขึ้นมาได้ ว่าเขาจะกลับเนื้อกลับตัวกลับใจเป็นคนดียังไง และเขาจะทำยังไงกับชีวิตของเขา นะก็ต้องอนุโมทนาสาธุกับเขาด้วย เพราะว่านะศัตรูเมื่อมาเจอคุณเนี่ยคุณทำให้เขาเปลี่ยนนะเปลี่ยนความคิด หรือว่าคุณทำให้เขาเจอวิบากกรรมบางสิ่งบางอย่าง แล้วทำให้เขาเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามค่ะ